สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและลูกเพจที่น่ารักของร้าน Collen Jewelry ทุกคนครับ วันนี้เรามาพบกับคลิปวิดีโอพิเศษนะครับ กับรายการสาระศาตร์พลอย EP ที่ 5 นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หยิบยกพลอยที่น่าสนใจมาอีกหนึ่งตัวนะฮะก็อีกหนึ่งชนิดนะครับ นั่นก็คือปะการังสีแดงนะครับหรือว่า Red Coral นั่นเองนะฮะเรามารู้จักตัวปะการังสีแดงพอสังเขปก่อนละกัน อย่างตัวนี้นะฮะที่เกณฑ์ได้เตรียมมานะครับก็คือ 1 ในอัญมณีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็น organic gem นะครับเป็นอัญมณีที่เกิดเองตามธรรมชาติเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตนะครับจัดว่าเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่พืชนะครับแต่เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับซึ่งอาศัยอยู่ใต้น้ำทะเลลึกต้องบอกก่อนนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอัญมณีที่หาครอบครองได้ค่อนข้างยากและมีราคาค่อนข้างสูง มาในช่วงรัชสมัยหนึ่งนะครับก็ได้เกิดการนะครับเขาเรียกว่าเป็นการรณรงค์นะฮะต่อต้านนะครับการห้ามนำปะการังเนี่ยนะครับเอามาใช้ในงานเครื่องประดับหรือว่าเอามาใช้จุดประสงค์ใช้สอยทั่วไปนะฮะถ้าใครจะเอามานะครับต้องได้รับการรับรองหรือว่าอนุญาตจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะฮะในปัจจุบันเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติอย่างปะการังเนี่ยได้สูญสลายหรือว่าได้หายไปตามธรรมชาติ เกิดจากภาวะเรือนกระจกหรือว่าภาวะโลกร้อนก็ดี หรือว่าจะเกิดจากการลักลอบของนะครับนะพ่อค้านะครับที่สนใจในงานตัวนี้ลักลอบเอามาขายโดยผิดกฎหมายก็คือไปนำใต้ทะเลมานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ทำให้เป็นงานที่ถือว่าถ้าจะครอบครองเลยก็ถือว่าต้องยากนิดหนึ่งนะฮะมาทำความรู้จักเบื้องต้นสำหรับตัวปะการังสีแดงก่อนนะครับต้องบอกว่าพื้นเพเนี่ยนะฮะปะการังสีแดงเนี่ยจะมีหลากหลายชนิดและหลากหลายสีเหมือนกันนะครับแต่สีที่นิยมและนำมาซื้อขายนำมาทำเครื่องประดับเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2สีนะฮะเดิมที่ปะการังนะครับจะมีแค่สีขาว ถ้าใครเคยดูสารคดีหรือว่าดูเนื้อหาตามบล็อกเกอร์ต่างๆนะครับปะการังจะมีสีขาวๆอยู่ในน้ำทะเลตามแนวชายหาดนะฮะซึ่งตัวปะการังจะมีประโยชน์ในเรื่องของระบบนิเวศนะครับช่วยกรองของเสียอะไรก็ว่าไป แต่ปะการังชนิดนี้นะครับเรียกว่าคอรัลเลียมนะครับคอรัลเลียมนะฮะต้องย้ำอีกครั้งนะฮะเป็นกลุ่มในปะการังที่อยู่ในเฉพาะโซนน้ำลึกนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่สีที่เป็นสีส้มอมชมพูหรือว่าเขาเรียกว่าสีโอรสนะครับหรือว่าสีคอรัลนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเป็นตระกูลพวกสีแดงเนี่ยนะครับจะหาได้ยากยิ่งกว่านะครับเพราะต้องอยู่ในน้ำทะเลลึกเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 1,500 เมตรถึง 3,000 เมตรเรียกง่ายๆว่าต้องดำลงไปประมาณ 1.5 กิโลถึง 3 กิโลเลยจะเจอนะฮะปัจจัยต่างๆในการเกิดสีสันของปะการังสีแดงนะครับต้องบอกว่าในแต่ละแถบพื้นที่เนี่ยสีจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้แน่นอนนะฮะซึ่งสีในการเกิดของปะการังจะต้องมีปัจจัยต่างๆมาเกี่ยวข้องในสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นระดับความลึกระดับความเค็มของน้ำทะเลหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะในสภาพแวดล้อมนั้นๆหล่อหลอมให้เป็นปะการังแบบนี้นะฮะในส่วนของค่าความแข็งโมสเกลของตัวปะการังเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับระดับความแข็งโมสเกลเนี่ยสูงสุดคือ 10 นั่นก็คือเพชรนะฮะส่วนปะการังเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4 โมสเกลนะฮะเรียกง่ายๆเลยว่าแค่เอา มีดปลายแหลมหรือว่ามีดพับเนี่ยนะครับมาขีดเนี่ยก็เป็นรอยได้แล้วนะครับไม่ต่างอะไรกับตัวไข่มุกเลย <laughs> นะฮะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งเป็นพลอยที่ค่อนข้างจะเปราะบางและอ่อนโยนมากๆนะครับทำไมถึงได้รับความสนใจจากกลุ่มบรรดานักสะสมที่ชอบงานปะการังสวยๆด้วยนะฮะอย่างแรกเลยก็คือตัวปะการังนะครับตามธรรมชาติจะมีสีสันนะครับมีความมันวาวนะครับมีความสวยนะฮะในแบบของปะการังนะฮะซึ่งไม่เหมือนพลอยชนิดไหนๆเลยนะครับและอย่างที่2นะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็น organic gem เป็นงานที่เกิดมาจากสิ่งมีชีวิตปะการังเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่พืชฉะนั้นอัตราการเจอปะการังชิ้นใหญ่ๆที่มาเจียเป็นเม็ดกลมๆสวยๆเนี่ย ค่อนข้างยากฉะนั้นจะเป็นที่สะสมของกลุ่มที่คนชอบปะการังจริงๆนะฮะเรามาเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับผมต้องขอหยิบยกข้อมูลตัวอย่างหนึ่งสำคัญสำหรับคนที่อยากจะสนใจมาเล่นปะการังนะครับปะการังในบ้านเราส่วนใหญ่นะครับเคยมีลูกค้ามาแชร์ให้ผมฟังเหมือนกันว่าพี่เคยซื้อมาเหมือนกันในราคาไม่ถึง 1,000 บาทแค่หลักร้อยบาท10 บาทก็มีค่ะน้องเกมนะฮะผมต้องขอแชร์กลับไปเหมือนกันนะครับสำหรับปะการังราคาหลักร้อยนะฮะมีครับผมไม่เถียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องแยกแยะนะครับในปัจจุบันนี้นะครับมีกลุ่มพ่อค้าหัวใสนะฮะหลอกลูกค้าเอาปะการังเนี่ยนะฮะสีขาวมา dry age color หรือว่าการย้อมสีออกมานะฮะให้ปะการังเป็นสีแดงสดแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าถ้าย้อมมาแล้วมันมีทั้งดีและไม่ดีผมจะพูดในกรณีที่แย่ก่อนละกันนะครับในกรณีที่แย่คือถ้าย้อมออกมาไม่ดีเราใส่แค่แป๊บเดียวตัวสีที่เขาย้อมอยู่เนี่ยจะติดตามเสื้อผ้าหรือว่าติดตามตัวเราเวลาเราใส่ทำงานหรือว่าเรามีเหงื่อออกอะไรประมาณนี้มันสีมันลอกได้ง่ายมากแต่ถ้าย้อมมาอย่างดีนะฮะอยู่ได้ไม่เกิน1เดือนสีจะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะถ้าสีเพี้ยนไปอย่าเสียใจนะครับเพราะสีดั้งเดิมของเขาจะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปะการังที่มีราคาถูกไม่แนะนำมาทำงานเครื่องประดับอยู่แล้วนะครับแตกต่างกับพวก coral หรือว่า collodium ที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับนะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเลยครับว่าปะการังที่เขาขายหลักร้อยกับปะการังที่เรามีอยู่ อันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของที่ย้อมมานะฮะอย่างแรกวิธีที่ผมจะแนะนำนะครับแน่นอนครับสามารถส่งแลบในสถาบันที่ชั้นนำได้เลยไม่ว่าจะเป็น GIT GIS AIGS หรืออะไรก็ตามแต่เป็น cert ชั้นนำนะครับเพราะ cert เหล่านี้จะสามารถระบุนะครับว่าพลอยเหล่านั้นมีการแว็กซ์หรือว่า dry age มาหรือเปล่านะฮะอย่างที่2สำหรับคนที่มีประสบการณ์จะสังเกตเห็นได้ง่ายเลยว่าความมันวาวของเขาเนี่ยมันดูไม่ปลอมนะครับมันจะมีความมันวาวใสๆคล้ายแก้วเคลือบอยู่นะฮะสำหรับตัวปะการังซึ่งเป็นเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะครับและปัจจัยที่3คือเรื่องของราคาครับ ปะการังนะครับตามธรรมชาติที่แท้จริงที่มาทำงานเครื่องประดับเป็นสร้อยคอเนี่ยนะฮะราคาจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทขึ้นไปนะฮะถ้าเส้นใหญ่ๆนะฮะราคาจะอยู่ที่นะครับ 50,000 บาทถึง 100,000 บาทเลยนะฮะนั่นคือเสน่ห์และราคาและความหายากของปะการังนะครับนะถ้าใครได้ติดตามหนังกรีกโบราณเนี่ยจะสังเกตว่าเด็กสมัยก่อนจะห้อยเครื่องประดับชนิดหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นแง่งๆสีแดงๆนั่นแหละครับคือปะการังนะฮะความเชื่อของเขาห้อยไว้เพื่อกันเมดูซ่านะครับเมดูซ่าเป็นหนึ่งในเทพนิยายที่ไปอยู่ในตระกูลกอร์กอนนะครับหรือว่า หัวเขาจะเป็นงูนะฮะสาปให้ใครเป็นหินอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ความเชื่อในเรื่องปัจจุบันนะครับก็ในเรื่องการรักษาสุขภาพนะครับใครที่มีบุตรญาติก็สวมใส่ติดตัวไว้ได้นะฮะเป็นความเชื่อทั่วไปนะช่วงนี้ก็หาฟังกันได้นะฮะมาพูดถึงการเก็บดูแลรักษาพลอยชนิดนี้บ้างดีกว่าครับอย่างที่เราทราบกันเนื่องจากพลอยชนิดนี้ค่อนข้างจะเซนซิทีฟและอ่อนโยนต่อสิ่งแวดล้อมเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะถูกกระทำก็ดีหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะต้องแนะนำคนที่จะเล่นงานชนิดนี้เหมือนกันว่าถ้าใครอยากใส่เนี่ยวิธีการเก็บรักษาอาจจะมีกรรมวิธีค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะอย่างแรกเลยก็คือ งานแบบนี้ใส่ออกแดดจัดๆนานๆไม่ได้ครับอย่าลืมนะครับว่าเราเอาเข้ามาจากใต้น้ำทะเลลึกถ้าเราเอาขึ้นมาบนฝั่งหรือบนบกเนี่ยแน่นอนในเรื่องของอุณหภูมินะครับในเรื่องของความเค็มของน้ำสิ่งแวดล้อมต่างๆมันไม่เหมือนกับที่เขาอยู่ตั้งแต่ต้นสีมันอาจจะมีการซีดลงได้ในอนาคตถ้าเราเก็บรักษาไม่ดีอย่างเช่นการเอามาถูกแดดนานๆนะฮะ ฉะนั้นวิธีการเก็บรักษานะครับเราใส่ออกงานได้ตามปกติได้เลยครับแต่เลี่ยงการโดนแดดจัดๆนะฮะวิธีการเก็บก็คือเก็บไว้ในที่ทึบๆนะครับแล้วก็ไว้ในอุณหภูมิเย็นก็จะยิ่งดีนะฮะจะทำให้รักษาความสวยงามของตัวปะการังไว้ได้นานมากๆเลยครับนะนี่แค่ง่ายๆแบบนี้เองนะฮะก็สำหรับตัวนี้ความรู้ก็น่าจะประมาณนี้นะก็ผมได้ให้พอสังเขปไปหมดแล้วแล้วก็วิธีการเปรียบเทียบการดูเนาะใครสนใจนะฮะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปอะไรนะฮะแน่นอนจะต้องเป็นพลอยที่น่าสนใจแน่นอนนะครับแต่แน่นอนบางท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักนั่นคือเสน่ห์ของรายการสาระศาตร์พลอยของเรานะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับใครที่สนใจงานอะไรก็สามารถทักเข้ามาทางเพจสอบถามพ่อค้าได้โดยตรงได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับมาเจอกันคลิปต่อไป EP ที่ 6 มาดูว่าจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ